สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ตอนนี้นะคะหลวงตาก็ได้เดิน ธุดงค์มาถึงนะคะ ตรงแยกบายพาสนะคะ แยกบายพาสถนนเลี่ยงเมืองชะอำหัวหินนะคะ ค่ะขณะนี้นะคะเป็นเวลา 10 นาฬิกานะคะ 10 นาฬิกาพอดีเป๊ะเลยนะคะ อยู่ในตำบลวังพุงนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชะอำหัวหินนะคะค่ะอยู่ในตำบลวังพุงนะคะ เช้านี้นะคะ อากาศก็ เย็นสบายนะคะ มีฝนตกมาปรอยๆนะคะ หลวงตาก็จะเดินธุดงค์ได้เร็วมากๆเลย ค่ะจากเมื่อคืนนะคะ ที่หลวงตาจำวัดนะคะ อยู่ที่ โรงเรียนหนองตาเย็นนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองปราณบุรีนะคะ
เก็บไว้ขวดสองขวดเป็นน้ำสิริมงคลนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะ
เอาไปทั้งเพชรก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอา
พวงมาลัยบูชาผ้านะคะน้ำเก็บขวดสองขวดเป็นน้ำสิริมงคล
ค่ะตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะ ก็จะมีนะคะผู้มีจิตศรัทธานะคะ มารอถวายน้ำเหมือนกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะคะ ค่ะก็มีกรมการปกครองในอำเภอหัวหินนะคะ มาอำนวยความสะดวกนะคะ ฝนตกนะคะ ช่วงนี้หลวงตาก็จะ เดินได้เร็วนะคะ ก็สะดวกแก่หลวงตานะคะ ก็คือว่าเท้าก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ เย็น อากาศไม่ร้อน
เอาเก็บไปเป็นน้ำมงคลค่ะ จ้า บูชาผ้านะคะ เอาวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวข้างในค่ะ